ยินดีด้วยครับ คุณเป็นโรคครับที่ชื่อว่า Nomophobia ครับ ผมมั่นใจว่าคุณไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนนะครับ สถิติที่น่าตกใจทั้งโลกใบนี้เนี่ยมีการวิจัยแล้วนะครับว่าเฉลี่ยคนบนโลกใบนี้เนี่ย ใช้มือถือวันละ หกจุดสี่ ชั่วโมงครับ ให้ทายว่าประเทศไทยเนี่ยมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ครับ dumb phone มือถือโง่ทำอะไรไม่ได้เลย โทรได้อย่างเดียวคือเพื่อลดการเล่นโซเชียลมีเดีย เรามาถึงจุดนี้แล้วครับ สวัสดีครับ นี่คือ The Growth Lab ครับ Lab ที่จะช่วยทำให้คุณนั้นเก่งขึ้น แล้วก็เติบโตขึ้นทุกครั้งที่เราเจอกันครับ ต้องบอกว่า อี พี นี้สำคัญมากๆครับ และจะมีผลกับคุณทั้งชีวิตเลย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ กับ อี พี ที่มีชื่อว่า คุณกำลังติดมือถือหรือเปล่า ตอบให้เลยว่าติดครับ <laughs> บางคนเนี่ยตอนนี้ก็ดูเราอยู่ผ่านมือถืออยู่แล้วตอนนี้นะ ทีนี้ใครก็ตามที่ใช้มือถือนะ อยากให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบครับ มาเริ่มต้นกันที่สถิติที่น่าตกใจก่อน ทั้งโลกใบนี้เนี่ยมีการวิจัยแล้วนะครับว่าเฉลี่ยคนบนโลกใบนี้เนี่ย ใช้มือถือวันละ หกจุดสี่ ชั่วโมงครับ ทีนี้ ให้ทายว่าประเทศไทยเนี่ยมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ครับ ประเทศไทยมากกว่านี้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าแปด ชั่วโมง ประเทศบนโลกใบนี้มีประมาณ สองร้อย ประเทศ เราเป็นท็อป สิบ สุดยอดวะ อยากให้คุณจินตนาการว่าตอนนี้เรานั่งกันอยู่สองคน เหมือนผมเนี่ยเป็นจิตแพทย์ แล้วคุณเป็นคนไข้ คุณดันคุณมาหาผมว่า หมอพอครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมติดมือถือหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะถามทีละข้อนะครับ มาดูกันว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ไม่สามารถปิดโทรศัพท์ได้เลย เป็นกันไหมครับ เช็คโทรศัพท์อย่างต่อเนื่อง เพื่อดูว่ามีข้อความ มีอีเมล หรือว่ามีสายไม่ได้รับหรือเปล่า ชาร์จแบตเตอรี่ซ้ำๆ แม้มันยังเต็มอยู่เลย หรือยังลดมาไม่มากคุณก็ชาร์จแล้วนะครับ พกโทรศัพท์ไปทุกที่ รวมถึงห้องน้ำ อันนี้เป็นกันทุกคนใช่ไหม ไม่แน่ใจคุณเป็นแบบนี้ไหมครับ เข้าไปเนี่ยออกมาเนี่ยขาชาเลย อ๋อ ไม่ได้เป็นคนเดียวนะ อ๋อ เป็นทุกคน อ๋อ โอเค โอเค ก็เป็นกันเยอะเนาะ ออกมานี่ อีกสภาพนึงเลยนะครับ โอเค คุณพยายามเช็คกระเป๋าตลอดเวลา ทั้งกระเป๋ากางเกง กระเป๋าถือ เฮ้ย โทรศัพท์อยู่หรือเปล่า เป็นไหม กลัวว่าที่ที่จะไปอ่ะไม่มี Wi-Fi เช่น จะไปพักโรงแรมนี้ จะไปตรงนั้นตรงนี้ กลัวว่าอินเทอร์เน็ตไม่ดี Wi-Fi ไม่มี เป็นไหมครับ ถ้าคุณตอบใช่กับคำถามเมื่อกี้จะเป็นส่วนมากนะครับ ยินดีด้วยครับ คุณเป็นโรคครับที่ชื่อว่า Nomophobia ครับ Nomophobia เนี่ยมันมาจาก no mobile phone phobia นั่นเองก็คือสมชื่อเลย phobia ว่าความกลัวใช่ไหมครับ no mobile phone ก็คือกลัวจะไม่มีมือถือใช้นั่นเองครับ ต้องบอกว่าการที่เป็นโรค Nomophobia เนี่ยมันน่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่ามันอาจทำให้คุณนั้นรู้สึกวิตกกังวล เป็นซึมเศร้าแล้วก็โดดเดี่ยวได้ครับ ทีนี้โรค Nomophobia เนี่ยก็จะมีเลเวลของมันเนาะเริ่มต้นจากเป็นน้อยๆคนที่เป็นเยอะๆเนี่ยจะมีอาการถึงขั้นนี้เลยนะครับก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่เขาไปอยู่ในจุดอับไม่มีสัญญาณ หรือว่าลืมมือถือเนี่ยเขาจะมีอาการรู้สึกกระวนกระวายใจหงุดหงิดเหงื่อออกตัวสั่นหรือบางคนอาเจียนเลยด้วยซ้ำนะครับผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยรู้ว่าการใช้มือถือนานๆไม่ดีจริงไหมครับทุกคนก็รู้นะผมก็รู้คุณก็รู้ประเด็นคือทำไมเราหยุดใช้มันไม่ได้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเสพติดครับทีนี้มาดูกันว่าสาเหตุอะไรทำให้เราเสพติดมือถือหรือว่าใช้มือถือเยอะนะครับเขาบอกว่าสาเหตุที่พบมากที่สุดของการเสพติดมือถือก็คือมีความนับถือตนเองต่ำก็คือ self esteem ต่ำครับอันต่อมาคือจิตใจไม่มั่นคงมีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับโลกความจริงและต้องการความสมบูรณ์แบบครับ ทีนี้โรคนี้จะพบมากในช่วงวัยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปีครับเหตุผลเป็นเพราะว่าวัยนี้เป็นวัยที่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีมากกว่าวัยอื่นนะครับและก็เป็นวัยที่ต้องการการยอมรับ จากคนอื่นมากด้วยเช่นเดียวกันครับ ทีนี้ part ต่อมาเราจะพูดถึงผลเสียของการติดมือถือครับและบอกได้เลยว่ามันแย่เกินคาดผมมั่นใจว่าคุณไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนนะครับ ไปกันทีละอันว่ามันแย่ยังไงบ้างนะขอแบ่งเป็นสองประเภทนะครับผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตครับเอาที่สุขภาพกายก่อนนะครับ ปัญหาสุขภาพกายมีอะไรบ้างตรงไปตรงมาคือปัญหาสายตาครับการที่คุณใช้โทรศัพท์มือถือมากเกินไปเนี่ยมันทำลายจอประสาทตาได้ทำให้เกิดอาการตาแห้งตาแดงปวดตาและระยะยาวไปเนี่ยนำไปสู่โรคที่เกี่ยวกับตาได้นะครับต่อมาคือปวดเมื่อยร่างกายครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าใช้มือถือมันจะปวดเมื่อยร่างกายได้ไง ปวดได้ครับเพราะว่าเวลาคนใช้มือถือส่วนมากเนี่ยเราไม่ได้ใช้แบบนี้ใช่ไหม ปกติเขาต้องให้ยกเสมอตาใช่ไหมครับ ส่วนมากคนก็จะใช้มือถือแบบนี้ใช่ไหม ก้มๆใช่ไหมครับและต้องบอกว่าศีรษะเราหนักมากนะครับแล้วพอมันก้มปุ๊บ แรงโน้มถ่วงยิ่งทำให้ศีรษะหนักขึ้นคนที่ใช้มือถือนานๆเนี่ย มีโอกาสทั้งปวดคอปวดหลัง ปวดข้อมือได้ ต่อมาคือนอนไม่ค่อยหลับด้วยครับเพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยใช้มือถือจนถึงเวลานอนเลย และไอ้แสงสีฟ้าเนี่ยมันทำให้ เรานึกว่ามันยังสว่างอยู่ครับมันทำให้ฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนินนั้นหลั่งน้อยลงมันเลยทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับครับ อันต่อมาคาดไม่ถึงครับการที่คุณใช้มือถือเยอะเนี่ยมันทำให้ผิวหนังคุณแย่แก่เร็วด้วยครับและเขาบอกว่าแสงบลูไลท์เนี่ยมันเจาะลึกเข้าไปในผิวหนังยิ่งกว่ารังสี ยู วี ครับและก็ทำลายคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินครับมันเลยทำให้คนที่ใช้มือถือเยอะผิวหนังแย่และเหี่ยวย่นและแก่ง่ายครับ ผมว่าอันนี้จะทำให้คนหยุดใช้มากขึ้นนะครับเมื่อกี้ปัญหาสุขภาพกายต่อมาคือปัญหาทางด้านสุขภาพจิตครับเริ่มที่ความเครียดก่อนการที่คุณเนี่ยได้รับข่าวสารตลอดเวลาพอคุณดูข่าวนี้ใช่ไหมมือถือก็รู้ว่าคุณชอบประมาณนี้มันก็ส่งแบบนี้มาให้คุณอีก มันก็เลยทำให้เราได้เสพพวกข่าวโดยเฉพาะเรื่องลบๆตลอดเวลา มันก็เลยนำไปสู่ความเครียดสะสมครับเป็นกันไหมคอมเมนต์ได้นะครับ ต่อมาคือเลเวลที่สูงขึ้นคือเป็นภาวะซึมเศร้าครับ เขาบอกว่าคนที่ใช้มือถือเยอะเนี่ยมีโอกาสเป็นภาวะซึมเศร้า เพราะว่าคนเราเนี่ยชอบเปรียบเทียบกับผู้อื่น โดยที่บางทีไม่รู้ตัวครับ แล้วมันมีแค่โซเชียลมีเดียเท่านั้นนะครับที่ชีวิตดีอย่างเดียว <laughs> ไม่มีชีวิตใครแย่เลยจริงไหมแต่จริงๆ ถ้าคุณมาดู ไอ จี ผมก็เหมือนกัน จริงๆก็แบบก็จะมีภาพเที่ยวสวยงาม ไม่มีช็อตหน้าตาแบบแค่ขี้มูกอยู่ยังไม่มีหรอก มันก็ต้องโพสต์ช็อตที่หล่อสุดจริงไหมหล่อสุดสวยสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นเนี่ยคนนี้ก็สวยหล่อไปเที่ยว มีรถมีบ้าน กินดีเที่ยวดีเพื่อนเรานะรุ่นเดียวกันนะแท้ทำไมเขามีแบบนั้นเราไม่มี มันก็เลยทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้ครับ ตั้งแต่ฟังมาเนี่ยเครียดซึมเศร้าต่อมาอะไรใช้มือถือเยอะสมาธิสั้นครับ เพราะว่าการใช้มือถือเนี่ยมันมีการแจ้งเตือนใช่ไหมครับ มันทำให้คุณจากเดิมคุณกำลังเช่นโฟกัสงานโฟกัสอ่านหนังสืออ้าว notification มาแล้วอ้าว มีคนมาคอมเมนต์อ้าว มีพอร์ตหุ้นต้องดูคริปโตต้องเช็ค คือมันทำให้คุณไม่สามารถที่จะโฟกัสอะไรนานๆได้ มันเลยทำให้คุณสมาธิสั้นลงครับ อีกอันนึงความสัมพันธ์ก็เสียด้วยครับ เพราะว่าพอเราติดมือถือใช่ไหมครับ แทนที่เราจะได้มีโอกาสคุยกับเพื่อน อยู่กับแฟน อยู่กับคนรัก แต่เนื่องจากพอเราติดมือถือ เช่นเราก็เช็คมือถือเยอะ หรือมัวแต่ดูมือถือจนไม่ได้พูดคุยกับคนใกล้ๆตัว มันเลยทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงครับ เมื่อกี้นี้คือผลเสียของโทรศัพท์นะครับ คุณเป็นข้อไหนบ้าง คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ก่อนจะไปหัวข้อต่อไป บนโลกใบนี้หลักๆมีคนอยู่สองกลุ่มครับ ยิ่งเงินเยอะยิ่งยุ่ง กับยิ่งเงินเยอะยิ่งว่าง คุณอยากเป็นกลุ่มไหนครับ ผมเชื่อว่าอยากเป็นยิ่งเงินเยอะยิ่งว่างใช่ไหม ถ้าอยากยิ่งเงินเยอะยิ่งว่าง คุณจะเหมาะมากกับหนังสือที่ชื่อว่ามั่งคั่งทั้งชีวิตเล่มนี้ครับ Money Mastery สอนทุกเครื่องมือการลงทุนครับ ตั้งแต่เสี่ยงน้อยยันเสี่ยงมาก ผลตอบแทนน้อยยันผลตอบแทนมาก หนังสือนี้ช่วยทำให้คุณเนี่ยไม่ใช่มั่งคั่งแค่การเงินเนาะ มั่งคั่งทั้งเวลาแล้วก็สุขภาพ สมชื่อเลย มั่งคั่งทั้งชีวิต Money Mastery ครับ เรารู้แล้วว่าติดมือถือเยอะเป็นโรคได้นะ เรารู้ว่าข้อเสียของมันคืออะไร part ต่อมาสำคัญที่สุดเลย ก็คือแล้วเราจะเลิกติดมือถือได้ยังไง ข้อหนึ่งจำกัดเวลาการใช้ครับ มีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาแนะนำไว้นะครับว่าเวลาหรือว่าปริมาณที่เหมาะสมในการใช้มือถือต่อวันอยู่ที่ประมาณแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเองนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยควรจะพักทุกๆครึ่งชั่วโมงด้วย ค่อยๆลดนะครับ จากเดิม เจ็ด ชั่วโมง ค่อยๆลดลงมาเหลือหกเหลือห้าลงมาเหลือสัก สองถึงสาม เนาะ นอกจากนั้นคือช่วงตื่นนอนกับช่วงก่อนนอนครับ ตื่นนอนขึ้นมามันเป็นช่วงที่สมองเนี่ยสามารถรับอะไรได้เยอะมาก แนะนำว่าควรไปทำอย่างอื่นครับ ที่มันมีประโยชน์ต่อสมองคุณนะ เช่นอาจจะออกกำลังกาย อ่านหนังสือ อย่าเริ่มต้นวันด้วยการหยิบมือถือครับ ก่อนนอนก็เช่นเดียวกันครับ อย่าเล่นมือถือจนนอนครับ เพราะหนึ่งคือจะนอนไม่หลับครับ แล้วก็นำไปสู่โรคต่างๆที่พูดมานะ แนะนำว่าก่อนนอนสักอย่างน้อยชั่วโมงควรจะต้องหยุดเล่นมือถือได้แล้วนะครับ ข้อสองคือสร้างพื้นที่ปลอดภัย คิดไปเลยครับว่าตรงไหนบ้างของบ้าน มือถือห้ามเข้า เช่นห้องนอนหรือว่าโต๊ะกินข้าวเป็นต้นครับ ข้อสาม ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ครับ ตอนนี้ผมว่าทุกมือถือน่าจะมีบอกนะว่าสัปดาห์หนึ่งคุณใช้มือถือเท่าไหร่ใช่ไหมอย่าง iPhone มันจะมีบอกใช่ไหมครับ มันมีแอปพลิเคชันที่คุณสามารถไปหาได้ก็คือว่าเปิดแอปนี้แล้วมันทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถเล่นแอปแอปอื่นได้ มันก็จะช่วยทำให้คุณลดการใช้ลงนะครับ ทีนี้มีวิธีอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าคุณอยากจะจริงจังกับการลดการใช้มือถือ คุณต้องลดแอปพลิเคชันครับ เพราะจริงๆคุณไม่ได้ติดมือถือ คุณติดแอปพลิเคชัน อันไหนที่มันมันทำให้ชีวิตแย่ลงอ่ะ จริงๆก็ delete ทิ้งไปก็ได้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มแอปพลิเคชันที่มันทำให้คุณเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นแทน ข้อสี่ครับ ปรับเปลี่ยนนิสัยการใช้มือถือครับ เช่นอะไรบ้าง ปิดการแจ้งเตือนครับ จริงๆอ่ะ สิ่งที่มันทำให้เราเนี่ยเครียดตลอดเวลาและสมาธิสั้นด้วยคือการแจ้งเตือน ผมไม่ทราบคนอื่นนะ เมื่อก่อนผมก็เคยเป็น ทุกวันนี้มือถือผมไม่มี notification ผมใช้ลักษณะว่าโอเค ชั่วโมงหนึ่งผมอาจจะหยิบมาดูครั้งหนึ่ง ลองนึกดูนะครับว่าถ้าคุณเปิดทุก notification คอมเมนต์ Facebook ไอ จี YouTube มันจะกลายเป็นเครื่องนวด เพราะมันสั่นใช้สั่นสั่นตลอดป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพยายามลองปิดค่อยๆก่อน ไม่ต้องหักโหม ไม่ต้องหักดิบ ค่อยๆปิดทีละอย่าง บางอันไม่จำเป็นลองปิดลองปิดไปนะครับ อาจจะเหลืออันที่เป็นงานไว้ ไอ้พวกโซเชียลมีเดียจะปิด แล้วชีวิตคุณจะ happy มากขึ้นครับ ข้อห้า ลองเก็บมือถือครับ หลายคนเป็นอย่างนี้ไหม กินข้าวเพื่อนมานั่งโต๊ะด้วยกันปุ๊บ ทุกคนก็เอามือถือวาง แล้ววางคว่ำ แล้วรู้สึกว่านี่แหละ work แต่ผมว่ายังไงถ้าอยู่บนโต๊ะ ยังไงคุณก็หยิบจริงไหม ผมแนะนำว่าเก็บใส่กระเป๋าไปเลยครับ เรานานๆเจอเพื่อนทีอยู่กับเขาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะ มันจะได้เป็น quality time อีกเวลาหนึ่งก็คือขับรถครับ เราอยู่บนถนนอาจจะประมาณสักถ้าไปกรุงเทพก็เป็นชั่วโมงเลยจริงไหม แล้วเราก็คิดว่านั่นแหะคือเวลาที่ดีในการดูโทรศัพท์มือถือ multitask นี่ไง ยังไงก็ต้องอยู่บนรถอยู่แล้ว ดูมือถือไปด้วย แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนของการพยายามลดการใช้มือถือใช่ไหมครับ ขณะที่เราลดการใช้มือถือ มันทำให้เราสมองเราได้พัก เป็นการค่อยๆฝึกลดการใช้มือถือลงเรื่อยๆครับ part สุดท้ายเนี่ยฟังแล้วอาจจะตลกนะครับว่าโอ้นี่ ต้องสอนขนาดนี้เลยเหรอว่าไม่ใช้มือถือแล้วจะทำอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาคือเราใช้ตลอดจนเราไม่ได้คิดใช่ไหมว่าถ้าเราไม่ใช้เราจะเหลือเวลาทำอะไรใช่ไหมถ้าตอนนี้คือเราลดการใช้ได้ปุ๊บเราจะทำอะไรกันดีครับ อันดับแรกเลยคือเราสามารถพัฒนานิสัยไปได้จริงไหมถ้าเรามีเวลามากขึ้นอาจจะอ่านหนังสือ เรียนเล่นหมากล้อม นึกออกไหมครับออกกำลังกายเนี่ยคือเรากำลังฝึกนิสัยใหม่ได้ที่ทำให้เราเติบโตขึ้น แล้วถ้าคุณทำตรงนี้ได้นะลองนึกดูนะมีคนสองคน คุณทำได้วันละชั่วโมงอีกคนทำไม่ได้วันเดียวดูไม่ต่างแต่ถ้าเป็นเงี้ยสิบปีต่างนะ ไอคนที่ทำได้แบบเนี้ยสิบปีอนาคตจะสดใสกว่าคนอย่างแน่นอนจริงไหมครับ อันต่อมาคือใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติมากขึ้นครับก็คือ ทุกวันนี้เราเรียกว่าเป็นโลกดิจิทัลแล้วกันเนาะเราอยู่เงี้ยอยู่กับโซเชียลมีเดียอยู่กับอยู่กับแอปอยู่กับอย่างเงี้ยครับเราลอง ออกจากโลกดิจิทัลแล้วไปอยู่กับโลก physical บ้างครับคุยกับเพื่อนออกกำลังกายเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือไปอยู่กับธรรมชาติเลยครับให้สมองได้พักด้วยครับถ้าคุณใช้มือถือน้อยลงคุณก็จะมีโอกาสไปพบปะผู้คนได้มากขึ้นครับอันนี้แชร์ประสบการณ์ตรงผมเพิ่งไปเที่ยวอังกฤษแล้วก็แวะไปหาหลานด้วยหลานเรียนอยู่ที่อังกฤษหลานเรียนอยู่ Imperial College นะครับเรานั่งกินข้าวกันหลานก็พาเพื่อนไปด้วยเขาอายุยี่สิบสองกันทั้งคู่นะยี่สิบสอง ยี่สิบสอง แล้วเราก็ชอบคุยกับเด็กรุ่นนี้แหละเพราะห่างกันมากเนอะไหมครับคนละเจนแหละเราก็อยากรู้ว่าเขาคิดอะไรเนอะไหมครับผมก็นึกว่านี่น่าจะเป็นรุ่นที่เล่นมือถือเยอะที่สุดเลย แต่ปรากฏว่าเขาไม่ค่อยอยากใช้มือถือเลยรู้สึกเขารู้สึกว่ายิ่งใช้เขามันถึงมีศัพท์ที่ว่า brain rot คุณอาจจะเคยเห็นกันในโซเชียลมีเดียมันคือ สมองมันเน่าครับใช้มือถือเยอะแล้วสมองมันเน่าแล้วหลานก็เป็นคนพูดถึง dumb phone ขึ้นมามือถือโง่ทำอะไรไม่ได้เลยโทรได้อย่างเดียวคือเพื่อลดการเล่นโซเชียลมีเดีย เรามาถึงจุดนี้แล้วครับล่าสุดเห็นข่าวว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยคือเขาผ่านกฎหมายว่า เด็กถ้าอายุยังไม่ถึงสิบหกห้ามใช้มือถือนะผมก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือผ่านเป็นกฎหมายหรือยัง และทั้งหมดนี้คือ The Growth Lab ในวันนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้นะครับแนะนำว่าให้กดไลค์แน่นๆเลยครับให้อัลกอริทึมมันรับทราบไปเลยว่าเฮ้ยเราเป็นคนชอบพัฒนาตัวเอง กด Super Thanks ให้ทีมงานได้ครับเพราะเขาเตรียมเนื้อหาเยอะมากและแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เล่นมือถือเยอะๆได้ซึ่งน่าจะทุกคน ช่วยกันแชร์คนละห้าคนละสิบครับแล้วถ้าคุณเป็นคนชอบพัฒนาตัวเองชอบเติบโตตลอดเวลาแนะนำว่ากด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาด The Growth Lab เลยแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับทุกคน Take care และขอให้คุณอยู่กับโลก physical world เยอะใช้มือถือน้อยๆทุกคน Take care สวัสดีครับ